เอาคืนบ่
ตัวนี้
เอาบ่อนลาวคืน
อ่า
อื
บ่
ม
สามคนเลย เนาะสามคนเลยได้น้ำกันเบิดเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าโอเคเออซ้ำนี่เดี๋ยวค่อยสิถ่ายรูปเอายังเบิ่ง อ่า สบายดีพี่น้องครับสบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องพ่อพ่อครับตู้ชิดปันสุขเลยครับทีมงานปันสุข
โดย
อีกแล้วพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสี่คนนะตัว
โดย
มื้อนี้ก็อยู่ครบแต่มื้อนี้
ครบทุกมือเนาะ
แม่น
อยู่ครบทุกมือพี่น้องเอ้ย
ครบทุกมื้อ
แต่ว่าแบบว่าไม่ได้ถ่ายแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ เนาะ
โดย
สบายดี เอฟ ซี ว่าสิอยู่ประเทศไทยอยู่ประเทศลาวเฮาแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ คือว่า ในคลิปนี้ มาปั่นความสุขให้ครับ ทีมงานตัวเอง
โดย
มาปั่นความสุขให้ครอบครัวตัวเองไม่ได้ปั่นความสุขอยู่ทางใดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า
โดย
ไปหาน้องหมีมาไปบอกข่าวดีเรื่องเจาะน้ำให้น้องหมีเนาะ
โดย
จะมานั่ง มาแวะนั่งพักผ่อนอยู่ห้านของสาวกึม
อืม
อ่าก็มีข่าวดีมือนี่เนาะ
โดย
แต่ว่าที่แรกว่าสิเฮ็ดเสื้อไผ่ไม่ยังรถ คือบอกบ่เข้าเรียกลายเนี่ยช่วงนี้
เมื่อยเนาะโต
เมื่อย เมื่อยก็เลยคิดแผนบ่ออกแม่น
แดดก็ร้อนแน่บ่
เที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาวอยู่
ก็เลย
<laughs>
เนาะ
แม่นก็เลยว่าเลยบ่ได้เซอร์ไพรส์แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เด้อ
ก็ เอาง่ายๆทุกคำนี่ได้ที่ดินแล้วเนาะ
โดย
ได้แล้วราคาสี่หมื่นนะ เป็นของขวัญให้แล้วปีใหม่เนาะบัดนี้นี่
โดย
แม่น น้องตูบี้ครับ
ตุเรน
น้องตูเรน
อ่า
ดูไซดูไซ
อ่าน้องตูไซกับตูเรนเนาะ
ตุไซ โดย
ที่แรกว่าสีเซอร์ไพรส์ไปเทื่อละคนเทื่อละคน
แม่น
บัดนี้สิบ่เซอร์ไพรส์และบอกเลยเนาะเฉลยเลยซะเนาะ
โดย
คือว่าในคลิปนี้ก็สิออกมาบอก น้องตูไซและก็ตูเด่นว่า อย่าน้อยใจเนาะที่ว่าบ่ได้ที่ดิน พร้อมกับตู้คำ เนาะ
โดย
เพราะว่าตอนนี้ สุเจ้าก็ได้คือกัน
โดย
เนาะสุเจ้าก็ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะเอา จะ ซองเอกสารเนาะนี่ เฮ็ดแล้วพร้อมกันตั้งแต่มือตู้คำพู้นแหละ
อื
แต่เก็บเงียบไว้ไว้เสียไพ่มันนี่รถโดอากาศร้อนเขาฮ้อนเข้าบาดนี่
ม
<laughs> ย้ำฮ้อนย้ำหยังบาดนี่เนาะพี่น้องเนาะแม่นเวียกงานก็หลายแน่
เวียกงานก็หลายแน่เนาะ
เลยว่า
บ่ได้ติดไฟซับ
ให้พร้อมกันเลยซะแล้วก็บ่ได้เซอร์ไพรส์พี่น้องเนาะ
โดย
ก็เซอร์ไพรส์ เอฟ ซี นั่นแหละเนาะ
แม่น
เอฟ ซี ก็หลายๆคนก็ถามมาอยู่ว่าโอ้ อันบัตรน้องตุไซครับอ่าตุเด่นบ่ได้ได้บ่วะอันน้อยใจ
อืม
ให้เพิ่นให้คนละตอนเลย อันนี้ก็เป็นอ้ายฮักถ้าว่าตุชิดเองนะบ่มีเงินซื้อให้ดอก
โดย
แต่ว่าเป็นอ้ายฮัก เป็นอ้ายฮักอยู่อเมริกาพุ่นแหละอยู่ต่างประเทศแต่ว่าที่แรกเพิ่นกะเพิ่นน่ะมีแผนสิมาอยู่พี่แต่ว่าเพิ่นซื้อแหละเพิ่นให้ใส่ชื่อตุชิดเบิดเลยนับแต่ดินบ้านธาตุนับแต่อ่าถิ่นบนชิมทุกตอน
อื ม
แต่แต่ดินสามตอนนี้ที่ชื่อพร้อมกันกับน้องมีฮะเด้
โดย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นว่าให้ข่อยพิจารณาว่าอยากใส่ชื่อข่อยก็ใส่โลดแต่ข่อยก็คิดว่า แล้วข่อยก็เลยว่า เพิ่นว่าแล้วแต่ข่อยเห็นดีอยากใส่ชื่อข่อยผู้เดียวก็ใส่แต่ข่อยก็คิดว่าอยากให้ของขวัญเนาะหรือว่าอยากให้ความเป็นแรงบันดาลใจให้เบิดทุกคนสามคนที่ไปนำตุชิตนี่แหละ เพราะว่าตุชิตก็เป็นเป็นช่องน้อยๆเนาะเป็นทีมงานน้อยๆช่องน้อยๆว่ายอดวิวกับบ่หลายบ่ลวงหลายยอดวิวก็บ่ดังนะบ่ดัง
โดย
คือช่องใหญ่ๆเพิ่นแต่ก็เลยเลยบ่มีหยังตอบแทนคือว่าคันว่าไปกับตุชิตก็จักยามใดสิดัง
อืม
จักยามใดสิได้ยอดวิวเนาะแต่ก็
โดย
สิ่งที่เฮ็ดได้ก็สิสิเฮ็ดเนาะสิช่อยคืออันนี้แหละนี่ก็ตัดสินใจว่าใส่ชื่อทั้งสามคนเลย อันนี้ของน้องตุไซอ่าของน้องตุไซอันนี้เนาะอ่ามีลายหลักลายเซ็นพอบ้านบ้านพ้นสิมเรียบร้อย
โดย
เจ้าของที่ดินเรียบร้อยเนาะอ่ามีเรียบร้อยอันนี้ของท้าวเด่นไซอ่ามีลายมือผู้ขายเรียบร้อย
พยานเรียบร้อย
แมนมีแต่บัตรแรกอะเซ็นพยานผู้ซื้อเด้แต่ว่ามีชื่อข่อยเรียบร้อย
ชื่อเจ้า
สิทธิไซเออเด่นไซเนาะอันเนาะอืมผู้ซื้อเด้ให้เพิ่นเบิ่งน้ำเนาะมีเรียบร้อยเนาะอ่าอันนี้ของน้องตู้คำบัดนี้เนาะน้องตู้คำแม่น
เอาคืนบ่
ตัวนี้อ่า
เอาแม่นว่าเอาคืนบ่
อื ม
สามคนเลยเนาะสามคนเลยได้น้ำกันเบิดเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่าโอเคเออซ้ำนี่เดี๋ยวค่อยสิถ่ายรูปเอายังเบิ่งอ่าเนาะ คืออ้ายเพิ่นกับผักมาบอกว่าดีใจน้ำบ่ต้องขึ้นอย่างหลายเนาะสิ่งที่อ้ายเพิ่นให้ก็ให้เก็บให้สร้างให้เบิ่งเอาหวานซะเนาะแต่ก็ให้ปฏิบัติความดีความดีเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมักคนในการทำดีให้รักษาคุณงามความดีแต่ตอนนี้นี่ปวดแข้งปวดขา แล้วนั่งคัตมาดเอาเป็นยังไงเนาะขอ
นั่งมาท่าไม้วะดู
ขอขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมัน
เปลี่ยนท่าเนาะ
แมนเบิดกันอยู่ดอกเขาก็ชุ่มหัวใส่กัน
อ่า อ่าจุ่ม
เออเงียงใส่กันเออไปดิ
มัน หักแพงคือหักแพงกันเนาะ
โอ้ยมีแหงเด้อบาดนี่
ใกล้กัน ฮ้อนกับยา
ข่อยคือค่า
บ่
โอ
มัน
เหยียดเหยียด้ไปก็ได้
ย
ฮ้อนกับยามันเออ
เหยียดไปก็ได้เพิ่นก็บ่ได้เห็นแข้งเฮาเนาะอ่าเหยียดออกอ่าเด้
อืมอีกเนาะบัดนี้เนาะ
สบายครับพี่น้องไอ้บัดนี้
สบาย
เออ
หักเลย
อ่าเนาะฮ่า
อาซุมเจ้านั่งที่ข่อยคือสูงกว่าหมู่บัด
แสดงว่าเราว่าหาเตี้ยเขาก็ยอมรับ
บ่มันไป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 
อย่าเพิ่งช่วงเนาะว่าเวียกก่อน
อ่า
อ่าอันนี้คือมอบให้เลยมอบเลยเด้อราคาสี่หมื่นราคาสี่หมื่นบาทให้ได้เบิดสามคนเนาะรักษาเอาอันนี้บ่ได้มอบให้ไผบ่ได้เซ็นให้ไผต่ออีกคือเป็นของชูเจ้าเดี๋ยวสิอ่านให้เบิ่งอ่านก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อ่านของน้องน้องตุไซก่อนเนาะเดี๋ยวสิอ่านลัดๆไปนำเนาะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ยเนาะสันติภาพเอกราชประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนธรรมถาวรเนาะข้าพเจ้าเท่าโสวัสดิ์พุทธวงศ์เนาะหรือว่าไอโซเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอาชีพสามสิบห้าปีเนาะสัญชาติลาวเนาะเพิ่นเป็นเจ้าของที่ดินเนาะแต่กาได้ขายที่ดินดังกล่าวให้แก่เท่าผัดไซมันบอก
โดย
จันสลาดอายุสิบสองปีสัญชาติลาวอาชีพนักเรียนอยู่ในที่สี่พี่น้องเนาะบ้านจอมเพชรเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตตกลงขายในราคา สี่หมื่น บาทพี่น้องเลยเนาะ สี่หมื่น บาทอ่าสัญญาฉบับนี้ได้ลงลายเซ็นผู้ขายพร้อมพยานแต่ละฝ่ายลงลายเซ็นครบถ้วนจึงได้นำเสนออำนาจการปกครองที่เกี่ยวข้องยั่งยืนรับรู้นำอย่างถูกต้องข้าพเจ้าผู้ขายดินขอยั่งยืนว่าแม่นของข้าพเจ้าอย่างแท้หากมีการทวงคืนหรือปัญหาอื่นที่บ่ถูกต้องกับที่ดินตอนดังกล่าวข้าพเจ้าจะขอรับผิดชอบทั้งหมดต่อระเบียบบ้านเมืองกฎหมายเนาะอันนี้เนาะนี่ไอโซเพิ่นเพิ่นปฏิญาณตนในเจียใบนี้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่า นี่ เขียนบอกเบิดว่าทิศใดติดกับไผ่เนาะ นี่พี่น้องไอ้แต่สิบ่เห็นแน่อยู่ไกลแน่เนาะเพราะอันสิบ่พอกันคันบ่ห้ามบ่ถ่ายไกลแบบนี้นะเนาะอ่า
โดย
อันนี้ของน้องโทบี้ ข้างแน่เนาะมีลายเซ็นพอบ้านข้างแน่แต่สิเซ็นขึ้นเมืองขึ้นเพลงแล้วก็เฮ็ดใบตาดินให้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาดีใจนำถึงว่าเฮายอดวิวเฮาบ่ได้ก็เฮาได้ของขวัญจากอ้ายเนาะอยู่ต่างประเทศ
โดย
อ่าราคา สี่หมื่น ก็บ่ได้น้อยได้นี่เนาะ
แม่น
คันหาเองก็
บ่รู้ว่าจักจักเดือนจักจักปีจั่งสิได้
แม่นจักยามใดสิได้
เพราะว่า ไปเฮ็ดเวียกเนาะ ก็คืออั่นเราเฮ็ด YouTube นี่แหละคันเว้าเฮ็ด YouTube นี่ก็บ่รู้ว่าจักจักเดือนจั่งสิพอ ที่ดินสี่หมื่นนี่
แม่นบ่
แม่น คืออั่น ปัจจุบันนี้ยอดวิวเราก็บ่แม่นว่าสิมีเนาะ
เดือนก่อนได้ได้จักมันพันเหรียญน่ะนะ
บ่ได้ว่าแต่เดือนก่อนเดือนนั้น ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสี่มานี่ยังบ่ยังบ่ฮอดฮอดร้อย
อื
สองเดือนมาเนาะเดือนแรกก็เดือนหนึ่งหาได้อั่นสี่สิบเหรียญ
ม สี่สิบเหรียญ
แม่น เดือนสองเดือนสองที่นี่ก็ได้ยี่สิบหกเหรียญ
เป็นหกสิบเหรียญ
แม่นสะ
สองเดือนนะพ่อ
สองเดือนยังบ่ฮอดร้อย
อ๋อกำไรหลายเลยเนาะ
บัดนี้เติมค่าเน็ตอีกซักก็เบิดแล้วบาด
ค่าเน็ตค่าน้ำมันใส่น้ำมันรถเนาะค่ากินอีกบาทนี่พี่น้อง
โดย บ่จุบ
เอา เนาะสู้ๆจังใดก็เป็นกำลังใจให้บัดนี้ส่วนตัวเด่น
โดย
ถึงว่าจะหากเข้ามาเนาะแต่ก็ คิดว่าเอาให้เพิ่นมาทันเนาะเพิ่นมาบ่ฮอดฮอด ฮอดบ่สองทิศ
บ่ฮอด
บ่ฮอดซ้ำเนาะที่ว่าขอมาไปนำตุชิต ที่ว่าขอมาไปนำทีมงานปันสุขเนาะ แต่กะ ข่อยก็เลยตัดสินใจให้คือกันกับอ้ายฮัก เนาะ อ่าถึงว่าสิหักกันมาแต่กะ ให้ แต่ว่าเนาะ มากะคือว่ามาแหละ ให้อ่า ให้ตั้งใจ ให้ตั้งใจเบิดทุกคนให้ตั้งใจ เนาะ เพิ่นให้เฮาง่ายเฮาก็ตั้งใจคิดว่าคันเฮาหาเองนี้จักยามใดสิได้
แม่น
ยากยากหลายเนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นให้มานี่ให้เพื่อเพื่อเป็นแฮงเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสู้
กำลังใจ
สู้ต่อไปเรื่อยๆ
ทำดีต่อไปเนาะ
ทำดีต่อไปถึงว่ายอดวิวเฮามันบ่ได้บ่มี มันบ่ดีกะ ก็มีผู้ใหญ่อยู่เคียงข้าง ให้โอกาสเนาะ
โดย
อ่าเนาะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวสิอ่านของตู้เด่นให้ฟังก่อนบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วค่อยเว้าแล้วแต่ค่อยสิให้ทุกคนเว้าอยากเว้าอย่างเนาะสิมอบให้เว้า ดินตอนดังกล่าวเนาะได้ขายให้แก่นี่ท้าวเด่นไซ อยู่มีสุข อายุสามสิบสัญชาติลาวอาชีพเพชรนา หน่วยสามสิบบ้านโคกเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตตกลงขายที่ดินในราคา สี่หมื่น บาทคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ของตู้เด่นกับ สี่หมื่น บาทคือกัน มีลายเซ็น จำโป้มือข้างแน่เนาะอันเดียวกันพ่อบ้านกับอันเดียวกันเนาะ อ่า เอาดีใจนำตัวเด่น ส่วนตุคำกะได้มอบมาแล้วเนาะผู้เดียว
เลยมอบแล้วมอบแล้วพูด
อ่าเจ้าเบิ่งแล้วบ่คลิปเจ้ามีกินเจ้าได้ดมอย่างเจ้าเบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้วตัวฮู้ไปแล้วฮู้ไปแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะอ่า
อ่าเนาะ แพงแพงจังให้ดมเนาะเรื่องเนาะ
แพงครับแพง
แสดงว่า
แต่ว่า
เพิ่นบ่แพงเฮานี่เพิ่นบ่
บ่แม่นเมื่อยกับมันอากาศร้อนสิดมบ่ซะ
เมื่อย
อากาศร้อนได้ช่วงนี้นะ
อย่าแล้วข่อยเกรงใจ
ยกข้อกระเปียกบ่ได้นะ อ่ะ จับมือจับมือรถ
ขนาดบ่ได้ดมยังกลิ่นมาเลย
เอาพี่น้องไงเนาะ
อ่าเนาะ
มาเดี๋ยวเอาไม้กับตู้คำก่อนสิให้ทุกเพิ่นเว้าเพิ่นจะเว้าหยัง
อ่า อ่า โดย
อ่ะให้ตู้ตู้เด่นเว้าก่อนมีความรู้สึกแนวใดเนาะอ่ะ
หนีบอยู่ในตู้นี่หนีบใช่ได้บ่เออบ่ใช่เลยเนาะ
บ่เนบก็ได้นี่เจ้าเว้านี่เว้านี่ก็ได้
ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณอ้ายเนาะที่ว่า อ่าน้องก็เพิ่งเฮ็ด YouTube ในดุสิตเนาะข้อยเฮ็ดมื้อวันที่ อ่าสิบสี่มกราคม แต่ว่าเห็นตู้คำได้ก็ดีใจนำตู้คำในตอนแรก
อืม
แต่ว่าเราเข้ามานี่ อ่าบ่ฮอดเดือน
บ่ได้คิดยันลื่นตุคำบ่
บ่บ่บ่ได้คิดแต่ว่า
เอออันว่าถือมีดลัดแทงตุคำ
<laughs> แต่ว่าข้อยตื้นใจตื้นตื้นตันใจข้อยเว้าบ่ออก
ดีใจแทนตุคำ
โดย
อืม
ข้อยก็ดีใจในมื้อนี้ก็บ่คิดบ่ฝันนะเพราะว่า เพิ่งเฮ็ดนะโดย เพิ่งเข้ามาเป็นอ่าครอบครัวปันสุขเรานี่ก็บ่ฮอดเดือนซ้ำ ก็ขอขอบคุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะ
อ่า
อ่าน้องก็สิพยายามเฮ็ดดีทำดี คิดดีเฮ็ดแต่แนวดีๆเนาะแล้วก็ เอาหมู่เป็นแบบอย่างแล้วก็ขอบบุญขอบคุณอ่าตู้ซิดนี่แหละ ที่ว่าตู้คำน้องตู้บี้นำที่ว่า เราเข้ามาใหม่ๆบางเทื่อเราก็อาจจะเฮ็ดหยังบ่ทันบ่ถูกบ่หยังก็หมู่คอยให้คำแนะนำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ประมาณนี้ตัวข้อยเว้าบ่ออกข้อยดีใจ
อืม อ่าดีใจนะ
น้ำตาข้อยสิไหล
อ่า อ่าดีใจนำเนาะตัวเด่นเนาะอ่ะน้องตูไส้บัดนี้ เว้าอยากเว้าหยังก็เว้าเนาะ
อ่ะก่อนอื่นเบิดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะทางงายหักบ่ตุสิทธิ์เพิ่นให้บอกชื่อบ่
บ่บ่เว้าก็ได้เว้าก็ได้เนาะ
เนาะก็ ขอขอบคุณขอบคุณเนาะอ้ายหักเพิ่นที่ซื้อที่ดินให้น้องตู้ไซเนาะตั้งแต่น้องตู้ไซเข้ามา YouTube ก็บ่บ่คิดบ่ฝันเลยแหละว่าสิอั่นมีที่ดินเป็นของตัวเอง เพราะว่าตั้งแต่มาเฮ็ดแรกๆเนาะก็ไปกับเซากึมไปกับอันเขาเซากึมพี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนี่แหละ แล้วก็ผู้เรียนเห็นนั่นไอ้ตุซิดกับไอ้ตุคำเนาะเพิ่นไปเฮือนสะบัว ก็ พอดีพอน้องตุไซก็ ขอให้น้องตุไซนี่ ไปนำไอ้ตุซิดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็จนได้มาเป็นทีมงานปันสุขน้ำเพิ่นนี่แหละมาแบ่งปันความสุขน้ำเพิ่น ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีมื้อนี้ สิมีที่ดินเป็นของตนเอง ก็ คือว่าน้อยกว่าหมู่เนาะในอัน ทีมงาน หากะสิบแปดปีน้องตุไซค่ะ หากะเรียนจบใหม่ๆพี่น้องเลยกันนั่นว่ามักฮักในอันความช่วยเหลือ เฮาก็เลยว่า เรามาเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยตะกี้ก็พอเฮ็ด อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะทางอ้ายขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บจะได้ไข้อย่ามี เดินทางตลอดปลอดภัยบุญหักษาเทวดาคุ้มครองอ้ายให้พวกน้องมาสำนี้ก็ขอให้กลับไปคือหาอ้ายเพิ่นคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ แล้วก็ขอขอบใจเนาะไอ้ตุซิดที่ให้โอกาสน้องคนนี้ ที่ให้น้องไปนำแล้วก็ขอให้อ้าย อ่า อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
โดย โดย
เดินทางตลอดปลอดภัยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่ายอดวิวก็ขอให้ปังๆบัดนี้
โดย โดยเอาสาธุ
ปังขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะ
คือกันเด้อเบิดทุกคน
โดย
เจ้าก็คือกันเนาะไปคือกัน อ่า ทุกคำเด้ มีหยังอยากบอกบ่ มีหยังอยากแนะแนะนำทีมงานนำกันบ่
คือกันเนาะแนะนำกันช่วยกันนี่แหละ
โดย
ผู้ใด เงียงซ้ายผู้ใดเงียงขวาก็
แม่
คอยบอกกันเนาะ
คอยบอกคอยเตือนคอยแนะนำกันเนาะ
คอยตักคอยเตือนกัน
แม่
อ่าคืออยาก อ่า อยากบอก อยากฝากบอกหลายๆคน
โดย
เนาะคือว่า ในอนาคตบ่หรือว่าต่อไปบ่ ถ้าหากว่า ได้ดี หรือว่าบ่ได้ดี ก็ให้อดทนเนาะ
โดย
เอาว่าอดทน ค่อยเป็นค่อยไปเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คิดว่าเขาได้ช่วยเหลือกับพ่อคันเอามักเนาะ
โดย
ได้ช่วยเหลือคนยากคนจน เลยก็ถ้าบ่ได้ก็อดทนเอาถ้ายังบ่ได้ดีเนาะ
โดย
อ่า ถ้าหากว่าเขาได้ดีเนาะเขาก็อย่าลืมโตเนาะอย่าหลง ถ้าว่ามี เอฟ ซี หลายหักแพง มียอดวิวหลาย มีคนหักคนแพงหลายก็บ่ให้หลงเนาะบ่ให้หลงบ่ให้ลืมว่า
โดย
จุดเฮาเริ่มต้นเฮามาเริ่มต้นมาจากจุดใด อ่าบ่ให้ บ่ให้ไป ให้เฮ็ดหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดว่าจังซะ
โดย
ผู้ใดสิว่าแนวใดก็อย่าเนาะต้องเอาความดี ทำความดีคิดว่าเฮาเฮ็ดดีแล้วก็พอ เนาะอยากฝากบอกแบบนี้เนาะสำคัญเฮาอย่าเฮาต้อง เสมอต้นเสมอปลายเพิ่นเอิ้นเนาะว่าเฮาจังไปได้ตลอดเนาะประมาณนั้นเนาะฝากไว้
แม่น
เนาะแต่ตุชิตก็ขอขอบคุณขอบคุณ
โดย
เอฟ ซี เด้อ เอฟ ซี ของตุชิต ถ้าหากว่าบ่มี เอฟ ซี ของตุชิต ตุชิตกะบ่มีปันสุขครอบครัวปันสุขในมื้อนี้เนาะก่อนก็ลุยผู้เดียวไปผู้เดียวหลังจากนั้นก็มีตุคำมานำต่อมาก็มีน้องตุบี้
โดย
ต่อมาก็มีตุเด่นเนาะต่อไปก็จักสิมีไผก็บ่ฮู้แต่ก็ให้โอกาส
ทุกคนเนาะ
แต่ทุกคนเนาะที่ว่า
อยากไปนำ
อยากอยากได้โอกาสเนาะแต่ว่าเฮาก็คิดเป็นห่วงตุชิตก็คิดเป็นห่วงว่าเป็นห่วงย่านบ่กุ้มย่านบ่กุ้มนี่แหละทีมงานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ายอดวิวก็บ่ดียอดวิวก็บ่ค่อยดีเนาะช่องก็เป็นช่องบ่ใหญ่เป็นช่องน้อยๆย่านบ่กุ้มย่านบ่มีเงินเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางทีก็กุ้มตัวเองไปน้ำแน่เนาะซอยๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย
เอฟ ซี เด้อขอบใจหลายๆเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ เอฟ ซี ตุซิดผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งผู้ใดที่คอยเป็นกำลังใจให้มาตลอดเนาะเราก็เจอเรื่องราวมาหลายเด้
โดย
เจอเรื่องราวมาหลายเจออ่าถึกด่าก็เจอมาแล้วถึกชมก็เจอมาแล้วถึกสงสัยก็เจอมาแล้วทุกจึกมาสารพัด
แม่น
จนมาเจอกับอ้ายฮักคนนี้แหละเพิ่นให้โอกาสแบบเพิ่นให้ให้จนซ้ำพ่อซ้ำแม่เนาะ
แม่น
ซ้ำพ่อซ้ำแม่อีกคนหนึ่งเลยเพิ่นนี่ซ้ำพ่อซ้ำแม่เลยเนาะกล้าว่าได้เต็มปากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะและก็สิเอาอ้ายเพิ่นเป็นแบบอย่างสิสิให้โอกาสคนเหมือนที่อ้ายเพิ่นให้เนาะประมาณนี้ตัวสิบกะประมาณนี้เนาะตั้งใจต่อไปจะพ่อกันเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เบิ่งแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากติดตามเบิดทั้งสี่คนนี่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
สุดท้ายนี้จะมาก็สิได้กล่าวคันว่า
สบายดี
สบายด
สบายดีเด้อสบายดีสบายดีบายพี่น้อง
ีสบาย
อยู่ดีมีแฮง
เออ